โอเคครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ วาย แซด International นะครับ
ขอขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมหมอเกมนะครับผม วาย แซด สันติฟาร์มนะครับผมอ่าตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือไอ้ลาย วาย แซด สิบทับสองครับ เป็นลูกของอ่า เอช เค สองสี่สามนะครับผม ที่เกิดกับพ่อสติงเลย์สิบทับศูนย์ตัวนี้เป็นวัว เอ็ม บี โอ นะครับผม อี ที นะครับ อายุ สี่ ปีละ ครับผมมีน้ำเชื้อจำหน่ายชุดละ สองพัน บาท สิบสอง หลอดนะครับอ่าถ้าขายแยกหลอดก็คือหลอดละ สามร้อยครับผม
จุดเด่นของไอไลน์นะครับได้ยินแต่ชื่อวันนี้ได้มาเห็นตัวจริงนะครับ เดี๋ยวพาเยี่ยมชมเลยนะครับ
จุดเด่นนะ จุดเด่นที่เห็นกันชัดๆเลย ความลาย ความลายที่สร้างไอ้ลายตัวนี้ขึ้นมาครับผม
นี่ครับเนี่ยความลายครับชื่อชื่อก็คือตามตามตัววัวด้วยนะ
ครับผมใช่ครับ ถึงได้เป็นไอลายถึงวันนี้ครับผมแล้วก็จุดเด่นทางลักษณะก็คืออ่าความใหญ่ลึกยาวของเขานะครับผม
อ่าเดี๋ยว ให้คุณหมอพาชมเลย ตัวนี้ อันนี้ไอไลน์นะครับก็มีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับตอนนี้
นี่คือจำหน่ายครับผม
สิบสองหลอดนะหนึ่งหนึ่งชุด
สิบสองหลอดนะครับผม
อ่าจำนวน สองพัน บาทราคา
อ่าราคา สองพันบาทครับใช่ครับผม
สองพันบาท สิบสองหลอด อ่าวันนี้
ตำแหน่งแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับ
อือฮึ
งานบุรีรัมย์ปีที่แล้ว
ครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวให้คุณหมอพาเดินดูรอบๆเลยครับตั้งแต่ก้นเลยเนาะตั้งแต่เนื้อเนื้อแก้มก้นเขานะ
ได้ครับผม ใช่ครับผม
อย่างเงี้ย
จะสังเกตได้ง่ายๆเลย ได้ชัดเลยว่าอ่าเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อจริงๆไม่ใช่ไขมันนะครับผม
อืม อืม
แล้วก็ค่าความเชื่องของเขาเนี่ยสูงมากๆไอไลน์นะครับ
อืมอ่ะมามาดูด้านหน้าเห็นกำลังขึ้นขึ้นขึ้นโชว์ความเชื่องพอดี
ใช่ครับ ไอไลน์สามารถขี่ได้ครับผม
อ๋อนี่อะไรขี่ได้อ่ะ
ค่าความเชื่องของเขาสูงมาก ส่งถึงลูก
อืม
ชัดเจนมากครับผมตัวเนี้ยอ่าอยากให้เกษตรกรได้พันธุกรรมตัวเนี้ยไปใช้
อืม อืม
ครับผม
ครับตะโหนกเขาก็โดดเด่นใหญ่นะครับ
ใหญ่ครับใหญ่โดดเด่นมาก
อืม
บ่งบอกถึงลักษณะจุดเด่นของพ่อพันธุ์นะครับผม
ครับมาเดี๋ยวตามไปดู
ได้ครับ
ครับ
แข้งขาใหญ่ครับผมความมั่นคงของขาทั้งสี่ข้าง
ดันดัน โอเคอ่า
ครับ
สังเกตว่านอกจากเนื้อกล้ามเนื้อโครงสร้างกระดูกเนาะต่างๆมาหมดเลยนะฮะกระดูกเขากระดูกใหญ่
ใหญ่มากครับโครงสร้างใหญ่
อ่า
เหมาะมากสำหรับการเอาไปปรับโครงสร้างแม่พื้นฐานของคอกที่มีอยู่ครับ
อ่า โอเคอ่านางแบบ bye bye
หมอแอมครับผม
หมอแอมจำได้อยู่ หมอหมอแอมก็ประกวดด้วยกัน
ครับ
นะในรุ่น
ใกล้ๆหน่อยโพส คูณสามอ่ะ มาจับมาจับจับไม่มานั่งหันหน้าอย่างนี้
อ่าท้ายสุดคุณหมอมีอะไรจะฝากไหมครับ
อ่าช่องทางการติดตามนะครับผมก็มีทั้งเพจ YZ สันติฟาร์มนะครับผมจะจะอัปเดตไอไลน์แล้วก็ผลงานไอไลน์อยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อน้ำเชื้อซื้อขายน้ำเชื้อครับก็เป็น YZ International Livestock หรือ ไลน์ แอดนะครับผม แอท YZ Inter ครับผม
โอเคขอบคุณคุณหมอมากๆครับสวัสดีครับสุดยอดมาก
ดีครับสวัสดีครับ
อ่าก่อนที่จะไปก็มาดูหมอแอมนะครับอันนี้ขึ้นโชว์อยู่ด้านบนนะครับ อืม อันนี้คือเจ้าลายนะครับ นี่คือไอไลน์นะครับ วาย แซด ของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับฝากให้ถ่ายมาก็เอาไม้ชมนะครับ มาดูด้านนี้บ้างนะครับ ด้าน นี่ครับจุดเด่นเขาคือลาย <laughs> ที่เรียกเจ้าลายโอ้แต่โหนกนี่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณหมอที่มาแนะนำวัวดีๆพ่อพันธุ์ดีๆให้กับพี่น้อง เอฟ ซี อาฟาร์มได้ชมกันนะครับ ก้น พี่น้องให้ความสนใจเยอะนะครับ สนใจเยอะ สวยงามนะครับ เชื่องครับตัวนี้เชื่องมาก โอเคครับแล้วเดี๋ยวไปพบบูธอื่นๆต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ